ตลาดคอนโดในเชียงใหม่เนี่ย เรียกได้ว่า oversupply แต่ว่าเราต้องแบ่งโซนของตลาดคอนโดเนี่ยเป็น2โซน คือ1เนี่ยโซนรอบนอก โซนรอบนอกกับโซนในย่านใจกลางในย่านใจกลางธุรกิจนะครับ ก็คือโดยรวมเนี่ยทั้ง2โซนเนี่ย oversupply นะครับแต่ว่าถ้ามองเฉพาะโซนในย่านใจกลางธุรกิจเนี่ย ยังมี demand สูงพอสมควรนะฮะอย่างเช่นของเราเนี่ยนะครับ คือเดิมนี่เราทำโครงการที่พักอาศัยในแนวราบตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการอยู่3โครงการนะครับชื่อ The Urbana 3 The Urbana 4 แล้วก็ The Urbana 5 นะครับ เป็นลักษณะของบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮม นะครับที่ผ่านมาเนี่ย The Urbana 1 กับ The Urbana 2 เนี่ยเราค่อนข้างประสบความสำเร็จ มากนะครับ คือเราน่าจะเป็น ผู้ประกอบการ local 1 ใน 3 ของเชียงใหม่ นะครับ ตลาดเราเนี่ยเป็นทั้งคนในพื้นที่เองนะครับ แล้วก็คนต่างพื้นที่นะครับที่ต้องการมีบ้านอีกหลังที่เชียงใหม่นะครับชาวต่างประเทศ จีนเกาหลีญี่ปุ่น ที่จะทั้งเตรียมตัวเข้ามาวางรากฐาน ต้อนรับ AEC หรือมีธุรกิจอยู่ใน เชียงใหม่อยู่แล้วนะครับ จุดขาย หลักๆของเราคือเรื่องทำเลนะครับ ที่ดินผืนนี้เนี่ยเป็นที่ดินผืนที่ ใหญ่ ผืนสุดท้ายในย่านใจกลางการท่องเที่ยวแล้วก็ย่านธุรกิจ ที่เรียกว่านิมมานเนี่ยนะครับเรา จะสร้างคอนโดตรงนี้ จำนวน8อาคารนะเกือบ600ยูนิตนะครับ ที่ตั้งของเรานอกจากอยู่ใจกลางธุรกิจแล้วเรามีถนนรอบ3ด้านนะครับ ประกอบด้วยถนนนิมมานเหมินซอย5นะครับถนนห้วยแก้ว ถนนสิริมังคลาจารย์เท่ากับว่าชุมชนนี้ มีถนนล้อมรอบ3ด้านเข้าออกได้3ด้าน ด้วยความที่เราคำนึงถึง อยากให้ลูกค้ามั่นใจเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
เราได้เลือกใช้บริษัทรับเหมาก่อสร้าง ที่มีมาตรฐานระดับประเทศก็คือลิทา
ค่ะ
นะฮะมาทำการก่อสร้างให้เราทั้งหมดนะครับแล้วก็ ในส่วนของการออกแบบเพื่อให้สิ่งที่ดีกับลูกค้านี่ก็มี เรื่องแผ่นดินไหวนะครับที่เราดูแลตรงนี้เป็นพิเศษนะครับมีการออกแบบที่
อืม
เกินมาตรฐานที่ กฎหมาย
กำหนด
กำหนดนะครับแล้วก็มีการใช้วัสดุที่พิเศษ เช่น เหล็กเสริมคอนกรีตนี่นะฮะ
ค่ะ
เราใช้เป็นเหล็กเสริมที่เขาเรียกว่า Super Ductile Steel ก็คือเหล็กเสริมต้านทานแผ่นดินไหวโดยเฉพาะ
อ๋อ อืม
กฎหมายนี้จะ กำหนดไว้ว่าให้ดีไซน์ การป้องกันแผ่นดินไหวได้7ริกเตอร์นะครับสำหรับเชียงใหม่เนี่ย คือ แผ่นดินไหว7ริกเตอร์ที่เชียงราย
ค่ะ
นะฮะมันก็จะส่งผลความแรงมาถึงเชียงใหม่เท่าไหร่เนี่ย ก็จะมีการคำนวณมาแล้วก็ออกแบบ โดย ใช้พื้นฐานของการเกิดแผ่นดินไหว7ริกเตอร์ที่รอยเลื่อนแม่จันที่เชียงราย
อ๋อ
นะครับก็มีการเสริมเหล็กปลอกที่เสาที่คานนะฮะการดีไซน์ตามกฎกระทรวงแต่ของเราเนี่ย ใช้ เหล็กต้านแผ่นดินไหวโดยเฉพาะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นเหล็กธรรมดาเนี่ย ถ้าแผ่นดินไหวแรงมากเหล็กอาจจะขาด
อืม
แต่เหล็กที่เราใช้เนี่ยไม่ขาด
อืม
ในขณะที่ถ้าเทียบกัน เหล็กปกติขาดเหล็กเรานี่จะยืดออกไปโดยที่ไม่ขาดเพราะฉะนั้นถ้าตึกนั้นถล่มตึกเราจะ
อืม
ยังตั้งอยู่
อืม
มันมีอีกระบบหนึ่งที่เรียกว่าเราเสริมเหล็ก ป้องกัน progressive collapse
อ๋อ
progressive collapse ซึ่งคือการ พังทลาย อย่างต่อเนื่องคือหมายความว่า ถ้ามีการพังของพื้นชั้นบน พื้นชั้นบนพังลงมากระแทกพื้นชั้นต่อไป ก็จะรวม2ชั้นมากระแทกพื้นชั้นต่อไป
อืม
เป็น3ชั้นมากระแทกพื้นชั้นต่อไปจนตึกทั้งตึกถล่มราบลงมาอยู่กับพื้นนะ นี่เราใส่เหล็กป้องกัน progressive collapse ตัวนี้เนี่ย จะป้องกันการ พังทลายแบบนั้นนะครับเพราะว่า เราเพิ่มเหล็กให้พื้นเนี่ยมันเกาะกับเสามากยิ่งขึ้นนะครับมันจะไม่ถล่มลงมาลักษณะอย่างนั้น คือผนังเนี่ยผนังที่เราใช้เนี่ยเป็นขอแยกเป็น2ส่วนนะฮะ ส่วนแรกเนี่ยคือผนังภายนอก
ค่ะ
ผนังภายนอกเนี่ยเราใช้เป็นระบบ precast concrete wall ก็คือเป็นผนังคอนกรีต ที่หล่อมาแล้วก็ยกมาติดตั้งนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องความสวยงามนะครับ การความร้อนนะครับแล้วก็ ความไม่แตกร้าวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของภายในเนี่ยเราใช้ ผนังของ Q CON Easy Wall นะครับ เรามองเห็นว่าผนัง Easy Wall เนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่เราให้ลูกค้า
ค่ะ
นะครับ เราคิดว่าเราใช้ ผนัง Easy Wall ของ Q CON เนี่ยเป็นรายแรกของเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นจาก Easy Wall ของ Q CON เนี่ยคือ 1 ความเรียบสวยงามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ 2 ความแข็งแรงของผนัง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ 3 การป้องกันความร้อนได้ดี คือทั่วไปลักษณะอาคารอย่างนี้เนี่ยในเชียงใหม่ผมเห็นเขาสร้างกันประมาณ 15 เดือน แต่ของเราเนี่ยสร้าง 11 เดือนนะ330 วัน ตัวนี้หลักเลย เป็นตัวหลักเลย ที่ทำให้การก่อสร้างของเราเนี่ยเร็วเร็วขึ้นมาก ก็คือการใช้ผนัง Precast ที่ภายนอกนะฮะ แล้วก็ใช้ Q CON Easy Wall ที่ภายใน นะแต่เราก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน การใช้ Q CON Easy Wall นี่ก็เป็นการคำนึงสิ่งแวดล้อมนะฮะ เพราะว่า หนึ่งเนี่ย ลดขยะไปได้มาก นะฮะไม่ต้องฉาบปูนเนี่ยคือการ ลดขยะลดเศษขี้ปูนที่เกิดจากการฉาบเนี่ยไปได้มากมากมากเลยนะ Q CON Easy Wall นี่มาถูกทางแล้ว ในความคิดผมเนี่ยวัสดุที่จะเอามาทำผนัง ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นอาคารสูงคอนโดหรือว่าบ้านนะอาคารในแนวราบผมว่ามันน่าจะ ใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า คำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เราเองก็ มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ แล้วก็มองว่าลูกค้าเนี่ย คือสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องคำนึงถึง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา จะใช้สิ่งที่ดีหมด ทั้งคนสร้าง ทั้งวัสดุก่อสร้างนะครับ ตรงนี้เราคิดว่าเป็นจุดขายของเรานอกจากทำเลนะฮะ แล้วก็ชื่อเสียงของเราที่มีมายาวนาน ถึง 25 ปีนะครับในเชียงใหม่ ทุกคนรู้จัก Palm Springs นะครับ